ในคลิปนี้จะพูดถึงการแก้ปัญหาเอกสารเผยน่าน เอกสารเผยน่านคืออะไร ว่ากันว่ามีคนไปก๊อปเอกสารเกี่ยวกับจังหวัดแพร่มา เสร็จแล้วก็ใช้การ replace all แทนที่คำว่าแพร่ทั้งหมดด้วยคำว่าน่าน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะโอเค ยกเว้นตรงที่เขียนว่าเอกสารเผยแพร่นะครับ ก็จะถูกแก้ไขเป็นเอกสารเผยน่าน ก็ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกสารที่สมมุติว่าก๊อปมานะครับ ก็มีข้อความประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่ม Ctrl H เพื่อที่จะแทนที่ทั้งหมดนะครับ replace all นะครับ นี่ก็จะ replace คำว่าแพร่ด้วยคำว่าน่านนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม replace all ผลก็ประมาณนี้นะครับ ข้อสังเกตก็คือว่า ตัวนี้ก็โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็โอเค แต่ว่าตรงนี้ก็จะไม่โอเคนะครับ เป็นเอกสารเผยน่านนะครับ คราวนี้มาดูว่าแล้วปัญหานี้จะแก้ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผม undo ก่อนแล้วกันนะครับ undo ก่อน วิธีการนะครับก็คือว่าตรงชื่อจังหวัดเนี่ยนะครับ เราจะไม่พิมพ์ชื่อไปตรงๆนะครับ แต่เราจะใช้ตัวแปรเข้ามาช่วยนะครับ ตัวแปรที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นเรียกว่าเป็น property ของเอกสารนะครับ วิธีการก็คือเราก็วิธีการเพิ่มตัวแปรนะครับ ก็คือว่าเราก็ไปเลือกที่เมนูไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ info จากนั้นก็มาที่ property นะครับ แล้วก็มาที่ advanced property แล้วก็เพิ่มตัวแปรเข้าไปครับ ชื่อว่า province นะครับ แล้วก็ระบุค่าเข้าไปว่าเป็นแพร่นะครับ แต่เราก็กด add นะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับ เราก็พิมพ์ชื่อเข้าไปนะ ชื่อตัวแปรว่า province นะครับ แล้วก็ใส่ค่าของตัวแปรเข้าไปว่าแพร่นะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปนะครับ พอกดเพิ่มปุ๊บนะครับ มันก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ คราวนี้ก็กลับไปที่เอกสารนะครับ ก็คำว่าแพร่เนี่ยนะครับ เราก็จะไม่พิมพ์เข้าไปตรงๆนะครับ แต่ว่าเราก็จะใช้การ insert แล้วก็ insert field เข้าไปครับ โดย field ที่ว่านะครับ ก็จะเป็น field ที่เป็น DocProperty นะครับ แล้วก็ไปหาคำว่า province นะครับ มันก็จะไป insert field เข้าไป 1 อันนะครับ เป็น field DocProperty แล้วก็ชื่อว่า province ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ เป็นตัวแปรตัวหนึ่งนะ เก็บค่าคำว่าแพร่ไว้นะครับ ก็กดโอเคนะครับ ก็ได้คำว่าแพร่มาแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคำว่าแพร่ที่เป็นจังหวัดเราก็ลบทิ้งไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำซ้ำนะครับ ก็กดไปที่ Quick Part นะครับ แล้วก็ Field แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ DocProperty แล้วก็เลือก Province นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ส่วนตัววันนะครับ ตัววันเนี่ยเราก็ไม่ต้องพิมพ์เข้าไปนะ เราก็ใช้การแทรก field ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไปที่ Quick Part แล้วก็ Field นะครับ แล้วก็เลือกไปนะครับ มันมีคำว่า date นะครับ ก็เลือกไปนะว่าจะเอารูปแบบไหนนะครับ อันนี้เอานี้แล้วกันนะครับ ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็สังเกตว่าเวลาเราเอาเมาส์ลากผ่านเนี่ย มันก็จะมีการลงสีพื้นหลังให้เป็นสีเทาๆนะครับ แปลว่าอันนี้เป็นข้อความที่มาจาก field นะครับ ข้อดีคือว่าถ้าเราเปิดเอกสารอันนี้ใหม่นะเราพรุ่งนี้นะครับ สมมติว่าเปิดวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วเราก็กดอัปเดตนะครับ วันที่ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยเป็นวันจันทร์ที่ 31 อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะคำว่าแพร่ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เวลาคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นมีสีพื้นนะครับ ให้รู้ว่าอันนี้มันเป็นข้อความที่มาจาก field นะครับ ส่วนคำว่าแพร่ตรงนี้นะครับ ไม่มีนะ เวลาคลิกปุ๊บไม่มี เพราะว่าพิมพ์ไปตรงๆธรรมดานะครับ มันก็คำว่าแพร่เนี่ยนะครับสองตัวนี้นะครับ เป็นคำที่มาจาก field นะครับ field ที่เป็นเกี่ยวกับ DocProperty นะครับ ที่มีชื่อตัวแปรว่า province ที่เราสร้างขึ้นมาเองเมื่อกี้นี้นะครับ คราวนี้สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนชื่อจังหวัดนะครับ จากแพร่เป็นน่านนะครับ วิธีการก็คือเราจะไม่ใช้การ replace all แล้ว เราก็ไปที่เมนูนี้ครับ เมนู file แล้วก็ไปที่ info เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ property แล้วก็ advanced property เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปแก้ไขนะครับ กดที่ตรงนี้ครับ กดที่ชื่อตัวแปรตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ จากการเก็บค่าแพร่นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นคำว่าน่านแทนนะแล้วกดปุ่ม modify นะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปคลิกที่ตรง province นะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่าเป็นน่าน เสร็จแล้วก็เปลี่ยนค่าตัวแปรนะครับ modify กดโอเคนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ยังไม่มีการแก้ไขนะครับ ก็เราก็กด select all นะ แล้วก็กด F9 นะครับ เพื่อที่จะอัปเดตนะครับ ข้อสังเกตก็คือว่าตรงนี้นะครับก็เป็นคำว่าน่านนะครับ ที่เป็นค่าจากตัวแปรนะครับ ส่วนคำว่าเผยแพร่ก็เหมือนเดิม เพราะว่าคำว่าแพร่ตัวนี้ไม่ได้มาจากตัวแปรนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเอกสารเผยน่าน โดยใช้ field ใน Microsoft Word ครับ